สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฟ้าใสไทนครอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็ทำปลาหมึกย่างนะคะ นี่ปลาหมึก ที่เราเตรียมไว้ นี่เรามีอยู่แล้วนะคะ นี่กะละมังใส่กะละมังไว้ เราก็เตรียม
ก่อไฟ
ก่อไฟเรียบร้อย
เราให้
แล้วก็จะมีตะแกรงนะคะ ทำปลาหมึกย่าง เนี่ยใส่ไข่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่หมึกไข่นะลูกมีท้องมันนะ
อ๋อ นี่
หมึกที่มันอ้วนๆเนี่ยหมึกไข่
โอ้โห อ้วนมากเลยค่ะ ดูใกล้ๆเลย
อันนี้หมึกไข่ เขาเรียกว่าหมึกไข่
นี่หมึกไข่หมดเลยนะคะ
อ้วนๆ
อันนี้ตัวเมียหมดเลยนะเนี่ย ตัวผู้ไม่ได้ใช้ หนูไม่ได้กินกลัวผู้นะ อยากกินหมึกไข่ อยากกินตัวเมีย หมึกไข่ เดี๋ยวเราก็จะไปดูขั้นตอนการทำใส่ปิ้ง พริกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ควันบุกๆเลย โอ้โหลอยขึ้นมา
ขายามยังไม่แดงอย่าเพิ่งเลย
ถาดมันยังไม่แดงนะคะ เดี๋ยวรอให้ไฟลุกดีก่อน จึงจะเอามาปิ้งได้ เดี๋ยวเรารอกันนะคะ เราก็จะรอจน ถ่านแดงนะคะ ถ่านดำๆเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมลองเห็นไหมคะเนี่ย ถ่านดำๆเลยค่ะ เราก็จะรอให้ มัน แต่ว่าแดงมากมันก็แดงแล้วนะเนี่ย แค่พูดแป๊บเดียวมันก็แดงแล้วนะ อุ่นเนาะคุณแม่ อุ่นมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะรอให้ แดงกว่านี้ แดงแดงแดงฤทธิ์แดงกว่านี้ แดงกว่านี้ บอกไฟแดงกว่านี้ นี่นะคะ ก็จะมี ปลาหมึกเตรียมไว้ นะคะ ก็เริ่มแดงแล้วนะคะ ร้อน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  พอบอกว่าแดงมันก็แรงฤทธิ์จริงๆเนาะ ใช่ เราก็จะเอาปลาหมึกลงเลย นะคะ นี่ ปลาหมึกสองอัน มีติดตัวอ้วนๆ มีไข่เยอะ น่ากิน นะคะ ไฟจะลุกแรงหน่อยนะเนี่ย
ย่างปลาหมึกต้องย่างไฟแรงๆนี้
ถ้าย่างปลาหมึกมันต้องย่างไฟแรง มีเตาสองเตา ก็เอามาแบ่งกินกันนะ นี่ น่ากินเนาะ นี่ แล้วก็ อีกที่เหลือก็อยู่บน นี่นะคะอยู่บนกระมัง นะคะ แล้วก็ เราจะย่างอันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเตามันเล็ก นะคะ นี่นะคะเป็นรอยๆก็ ถ่านก็แดงแล้วเราก็เอามาใส่โอ้โหร้อนๆน่ากินส่งกลิ่นหอมดีนะคะถ้ามันสุก มีกลิ่นแล้วเนี่ย เราก็ปาดตรง
ก็หั่น
ใช่ค่ะ
โอ้ยก็ยังไม่ดู
นี่ก็คือตอนหั่นนะคะนี่หั่นเลยค่ะหั่นเลยค่ะคุณแม่ โอ้โหถ้าหั่นแล้วมันจะมีไข่ข้างในด้วยนะคะแต่มันยังไม่ออกเพราะยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะรอให้มันสุกเรื่อยๆโอ้โหไฟเหมือนดาวกระจายเลยเนาะ
ไข่ปลาหมึกมันแตก
ใช่ ใช่ไข่ปลาหมึกมันแตกก็เป็นแบบนี้แหละ มีฟองด้วย <laughs> ไข่ปลาหมึกแตกมีเสียงด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าไฟถ่าน
ไข่มันล้น
ไฟถ่าน <laughs> นี่ น่ากินมาก ดูใกล้ๆเลยค่ะไฟลุกแรงมาก ไฟที่ออกมาเหมือนดาวกระจายเลยเนาะคุณแม่ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอม โอ้ยโอ้ย มัน มีหัวปลาหมึกด้วยนะคะก็คือมีหนวดด้วยนะคะเราจะปิ้งหนวดด้วย มีหนวดอันนึง อุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก ปีกมันเริ่มยุบถ้าปีกมันยุบมากก็แปลว่ามันใกล้สุกแล้ว นะคะก็คือถ้ามันยุบแรงมากก็คือมันสุกเหรอคะ น่ากินนะ หอม หอมไหมคะคุณแม่
หอมหอม
หอมมาก บางคราวถ้าตอนที่ว่าตอนที่ เราหั่นมันจะมีส่งกลิ่นหอมเนาะ นี่ หนวดปลาหมึก เล็กๆมีเท่านี้แหละ มีเท่าไหร่ก็กินไป ไข่ปลาหมึก3 อันแล้วก็หนวดปลาหมึก2 อัน ถ้าจะย่างปลาหมึกย่างกุ้งอะไรเนี่ยมันต้องใช้ไฟแรงนะคะ นี่ ปลาหมึกเนี่ยเราก็ ซื้อมาจากตลาดนะคะ ตลาดใกล้ๆ โอ้โห จู้เลย มีเสียงไฟด้วย ก็ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บกันนะคะเสียงไฟอ่ะ ตอนนี้มันเยอะมาก แบบว่ามันใกล้สุกแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งยังเท่าไหร่ ตัวนี้โอ้โห ไข่ปลาหมึกมันเป็นกลมๆเล็กๆใช่ไหมเนี่ย ถ้า พี่ๆน้องๆคนไหนเห็นไข่ปลาหมึกคงอดไม่ได้หรอกนะเพราะหนูชอบกิน ไข่ปลาหมึก เดี๋ยวมันก็หอมถ้ามันใกล้สุกอะ ปีกมันเริ่มยุบแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะรอจนสุกเดี๋ยวไปดูตอนที่มันสุกกันเลย เดี๋ยวเราจะรอดูให้มันสุกกันเลย ส่วนผสมที่เราจะเอาก็คือน้ำจิ้มของ นี่ นะคะก็คือปลาหมึกย่าง ส่วนผสมก็จะมี มะนาวพริก5 อันนะคะแล้วก็ขิง เท่านิ้วโป้ง แล้วก็กระเทียม2 อันนะคะ
แค่นี้ง่ายๆอะตำใส่ครก เอาพริก
เอาพริกใส่ก่อน
เครื่องที่จะต้องตำใส่หมดเลย
แล้วเราก็
พริกกระเทียมใส่ขิงใส่
กระเทียม ขิง
พอ
มะนาวเอาไม่บีบ
อย่าพึ่งไปใส่ทีหลัง
โอเค อันนี้มะนาวเอาไม่บีบ ค่อยๆ เดี๋ยวกระเด็นใส่หน้า
ถ้าใส่อีก เวลาตำจะได้ไม่กระเด็นเข้าตา
นิดนึงนะคะ เวลาตำก็จะไม่ได้กระเด็นเข้าตานะคะ
อ่ะพอพอก่อน
นี่ เราก็ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะก็พอนะคะนี่ ให้มันเข้ากันและเราก็จะใส่มะนาวบีบมะนาวใส่
เดี๋ยว
ต้องบีบมะนาวของหนูนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ
กด
นี่นะคะน้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้วนะคะออกมาแบบนี้เลยค่ะ โอ้โหแล้วก็มีปลาหมึกย่างของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูเด็ดๆวันนี้ก็ เป็นการทำง่ายๆ ไม่ยาก แค่ปิ้งนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้ม นี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็นี่นะคะเราก็ย่างเสร็จแล้ว
ลองทำดู
ลองทำดูได้นะคะ อร่อยเวอร์นะคะสำหรับวันนี้หนูก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้ช่องฟ้าใสไทนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย